สวัสดีครับพี่น้องมาเอาบักอื้อครับพี่น้อง นะครับมาพบกับเราทุกคนกูครับวันนี้มาเอาบักอื้อครับ บักอื้อโอ้บักครับบักอื้อหน่อยหน่อยครับเอาเอาเอาไป อยู่ให้กินพี่น้อง พูดอ่ะอันนี้น้อยใหญ่ไหมนะครับแห่งมันเต็มที่ นะครับแต่เขาเอาออกก่อน นะครับอยู่ในป่าอ้อยพี่น้อง ลูกสอง ลูกสาม ลูกสี่ครับ ยังเหลืออีกหลายเข่งนี่พี่น้องนะครับ คอยติดตามนะครับเด้อเขาจะเอามาหลายบ่ <laughs> ได้ไปแบกเอามาไกลๆครับอันนี้มืออ่อนครับพี่น้องเนี่ย อ่อนๆครับเอาไปต้มเอาไปหนึ่งครับเอาไป ผัดเอาไปแกงเลยครับพี่น้อง นะครับ เอาเดี๋ยว เขาจะขับไปเอาไม่ไม่กับพี่น้องเด้อ โอ้แดดร้อนครับวันนี้ พักกันมาเอามือเดี๋ยวเขาไปเอาอีกก็ได้ครับเด้อ ได้มาอีกเข่งนึงครับพี่น้องอืออ่อนได้พี่น้องได้มาอีกเข่งนึงอืออ่อนเดี๋ยว อันนี้จะบอกจับดูหรอกครับมันมันจะซ้ำถ่ายบ้างเหรอ ไม่ใช่ประจับ ถ่ายบ้าง เอ้ย เอาบักอื้อแกะไม่ต้น ไปไปทางนี้บักอื้อแกะครับเดี๋ยวเอามาอีกเข่งนึงแล้ว
เออแล้วก็ถ่ายเอาอยู่เทิงรถเนี่ยลูก
<laughs> อันนี้ บักอื้อแกะหรือฟักทองนะครับ สีเหลืองครับนี่อันนี้พันธุ์ยังพี่น้องพันธุ์ยังนี่พันธุ์เป็นแบบนี้ครับ บอกมาเลยครับพันธุ์ยังผมกับโบโลปลูกอย่างเดียวครับพี่น้อง อันนี้อันนึงเชื่อโอ้เหลืองเหลืองเชื่อ อย่า อันนี้ก็โอ้ยหน่วยเริ่มเลยครับพี่น้องพี่ขอโทษเลย เหลืองอารามพี่น้อง เป็นแต่บวชแซ่บเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครับเราจะไปออกอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องคุณใครไป อีกกล่องหนึ่งครับเด้อเดี๋ยวเราชมต่อไปครับพี่น้อง เอาครับว่าเอาเอ้ยครับเดี๋ยวมันยกไก่พี่น้องเลยเอามาไว้ข้างทางไก่รถครับมาเอาคือดีพูดอะตั้งบักอื้อหน่อยบักอื้อใหญ่พี่น้องเต็มเลย โอ้โหพูดอะ ก่อนซ่อนแล้วครับเป็นบักอื้อหลายครับพี่น้องตั้งแต่สิกินเบิดนะครับ ว่าจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องนะครับโอ้ยพี่น้องหลายครับคุณ เอียงขาวหน่อย นะครับเรื่องนะครับกินเบิดนะครับเอาไปฝากพี่ฝากน้องเอาไป เป็นบุญให้ท่านครับให้ยายเอาเอาเป็นหนึ่ง แต่บัดไปว่าครับเนาะคุณ หลายตนายครับพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เอาไปขายกันสิหลายเติบเนาะเราบอกไปขายเลยครับนี่ เอาไปจะทานให้ละเอ้ยโอ้มีหอยปักตูนพี่น้อง <laughs> หนึ่งลูกนะครับจะเอาไปแกงกินพี่น้องนี่ แกงกินแซ่บๆครับอ้าว อีกสองมาเดี๋ยวแล้วครับเนาะ อ่ะพี่น้อง หมดแล้วครับสิกลับบ้านแล้วครับแดดร้อนแล้วครับเนาะ ขอลาครับผมสวัสดีครับ